เชาเชานักเล่าเรื่อง PlatinumRankWrath มาแล้วครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันกับการเล่าเนื้อเรื่องของเกม Tales of Phantasia ใน part ที่ สอง กันนะครับ ก็เราจะมาเล่ากันต่อจาก part แรกกันเนาะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะไม่ขอเกริ่นอะไรมากละกัน แค่จะบอกว่าถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเล่าเนื้อเรื่อง part แรกที่ผมทำไว้ ก็ขอแนะนำว่าให้ไปดู part แรกกันก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน อ่าโอเคก็ตามนั้นนะ เอาละ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงโยคิดและเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง และได้พบกับเคราเอฟเลสเตอร์ ชายที่พวกเขาตามหา ทั้งสองคนได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง และขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ซึ่งเขาก็ได้บอกว่านอกเหนือจากผู้ที่มีสายเลือดเอลฟ์แล้ว ยังมีตัวตนอีกกลุ่มที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ นั่นก็คือเหล่าวิญญาณทั้งหลาย ซึ่งการค้นคว้าของเขาก็คือการหาวิธีเพื่อทำสัญญากับพวกนั้น เพื่อที่จะอัญเชิญและขอยืมพลังของอีกฝ่าย และเขายินดีที่จะให้ความร่วมมือหากทั้งสองคนช่วยเขาทดลองทฤษฎีที่เขาสร้างขึ้น แน่นอนว่าเครสและมินตอบตกลงด้วยความยินดี เมื่อตกลงกันได้เช่นนั้น เป้าหมายแรกของพวกเขาก็คือการทำสัญญากับซิลวิญญาณแห่งลมที่สถิตอยู่บนภูเขา เมื่อทั้งสามคนมาถึงภูเขาที่เป็นเป้าหมาย ก็อธิบายว่าการจะทำสัญญากับเหล่าวิญญาณนั้น จะต้องมีแหวนหายากที่เรียกว่าแหวนแห่งพันธสัญญา เพื่อที่จะผูกสัญญากับเหล่าวิญญาณสักก่อน และคนที่อยู่อาศัยในบ้านตรงหน้าพวกเขานี้ น่าจะช่วยเหลือเขาในเรื่องนั้นได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพื่อพูดคุยกับเจ้าของบ้านที่ชื่อว่าบาส เขาบอกกับอีกฝ่ายว่าต้องการแหวนแห่งพันธสัญญา โดยยินดีที่จะจ่ายค่าตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่บาสกลับบอกว่ายินดีที่จะให้แหวนกับพวกเขาฟรีๆ โดยแลกกับการขอให้พวกเขาช่วยอะไรบางอย่าง เขาเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่นี่ สร้างความแตกตื่นให้กับเหล่าวิญญาณจนออกอาละวาดไปทั่ว ซึ่งลูกสาวของเขาก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงเรื่องนี้ และได้ออกไปเช็คเมื่อหลายวันก่อน และหายตัวไปตั้งแต่วันนั้น เขาจึงต้องการให้พวกเครสตามหาลูกสาวของเขาให้ที โดยลูกสาวของเขาชื่ออาเช่ มีลักษณะเด่นคือทำผมทรงหางม้า และดูท่าทางเหมือนทอมบอย หลังจากที่เขารับปากว่าจะช่วย เขาก็ได้รับแหวนมาจากอีกฝ่าย ก่อนที่จะขึ้นไปยังหุบเขาเพื่อตามหาพวกซิล หลังจากขึ้นมาบนหุบเขาได้สักพัก ทั้งสามคนก็พบกับพวกซิลที่กำลังออกอาละวาดและเข้าจู่โจมพวกเขา พวกเครสไม่มีทางเลือก จำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับพวกซิลจนกระทั่งพวกนั้นยอมที่จะหยุดมือ พวกซิลบอกว่าสายลมชั่วร้ายจากโลกปีศาจทำให้พวกเธอคลุ้มคลั่งก่อนที่จะจากไป เขาที่ได้ยินเช่นนั้นเข้าใจได้ในทันทีว่าสิ่งที่ทำให้พวกซิลอาละวาดก็คือหมอกพิษจากโลกปีศาจซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดรูรั่วระหว่างโลกมนุษย์กับโลกปีศาจอยู่ที่ไหนสักแห่งทำให้หมอกพิษเล็ดลอดมายังที่แห่งนี้ ซึ่งพวกวิญญาณไม่อาจทนต่อสิ่งนั้นและทำให้พวกเธอออกอาละวาด เมื่อรู้เช่นนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำเป็นอย่างแรกคือต้องปิดรอยรั่วเหล่านั้นให้ได้สักก่อน พวกเครสได้เข้าไปในถ้ำบนหุบเขาซึ่งเต็มไปด้วยหมอกพิษอย่างที่คิดไว้จริงๆทั้งสามคนพยายามฝ่าฟันหมอกพิษเหล่านั้นเพื่อหารอยรั่วตามจุดต่างๆและช่วยกันดันก้อนหินขนาดใหญ่ในถ้ำมาอุดรูเหล่านั้นไว้จนกระทั่งหมอกพิษค่อยๆจางลงและหายไปในที่สุด เมื่อหมอกพิษหายไปจนหมดพวกเขาก็ออกจากถ้ำเพื่อไปคุยกับพวกซิลเรื่องทำพันธสัญญา ซิลได้ขอบคุณพวกเขาที่ช่วยกำจัดหมอกพิษและยินดีที่จะทำสัญญาด้วยแต่ถึงอย่างนั้นพวกเธอก็มีบางอย่างที่อยากขอให้พวกเขาช่วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะรีบทำไม่งั้นทำสัญญาไปก็ไม่มีความหมาย ซิลอธิบายว่าเวทมนต์กำลังค่อยๆหายไปจากโลกใบนี้ซึ่งหากเวทมนต์หายไปเหล่าวิญญาณก็จะหายไปด้วย ซึ่งก่อนที่จะเป็นเช่นนั้นขอให้พวกเขาไปที่ต้นไม้โลกที่ชื่อว่าอิกดาชิลที่อยู่ในป่าแห่งวิญญาณเพื่อพูดคุยกับวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ถึงสาเหตุของเรื่องนี้ ซึ่งเขาก็รับปากในเรื่องนั้นก่อนที่จะถามอีกฝ่ายว่าเห็นสาวน้อยมาที่หุบเขาแห่งนี้บ้างหรือไม่ พวกซิลก็ตอบว่ามีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นที่มาที่นี่ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เมื่อคุยกันเสร็จทั้งสองฝ่ายก็ได้ทำพันธสัญญากันตามที่ตกลงกันไว้ พวกเครสลงมาจากหุบเขาและได้คุยกับบาสเพื่อบอกเรื่องที่ลูกสาวของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นทำเอาบาสได้แต่กังวลว่าลูกสาวของตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งมิ้นก็พยายามปลอบใจว่าจะลองไปสอบถามเรื่องนี้ที่หมู่บ้านต่อไปดู ซึ่งบาสก็ตอบรับด้วยคำพูดขอบคุณสั้นๆ ก่อนที่จะกลับเข้าบ้านไปเงียบๆไม่พูดอะไรต่อ พวกเครสได้เดินทางมาถึงป่าแห่งวิญญาณและพบกับต้นไม้โลกอิกดาชิลที่พวกซิลพูดถึง ที่นั่นทั้งสามได้พบกับวิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ ซึ่งเธอมีนามว่ามาเทล มาเทลบอกว่าความตายของอิกดาชิลนั้นใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งอิกดาชิลเป็นต้นไม้ที่ผลิตมานา ซึ่งเป็นพลังงานของเวทมนต์และเหล่าวิญญาณทั่วโลก แต่ทว่าในตอนนี้มานาบนโลกได้เหือดหายไปเป็นจำนวนมาก และเมื่อไม่มีมานา อิกดาชิลก็จะค่อยๆเหือดแห้งและตายไปในที่สุด ซึ่งมาเทลเองก็ไม่ทราบถึงสาเหตุที่มานาบนโลกเริ่มที่จะหมดไป แต่คาดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่พลังมหาศาลมาดูดซับมานาจำนวนมาก ในขณะที่พวกเครสยังคงมีอีกหลายเรื่องที่อยากถาม จู่ๆมาเทลก็ได้หายไปต่อหน้าพวกเขา ในขณะที่ทั้งสามได้แต่ครุ่นคิดกับเรื่องนี้ มิ้นก็ดูเหมือนจะนึกอะไรได้ และลองใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอเพื่อฟื้นฟูอิกดาชิล แต่ดูเหมือนพลังของเธอจะน้อยเกินไป เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สุดท้ายแล้วทั้งสามก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าควรทำเรื่องที่ทำได้ในตอนนี้สักก่อน โดยการรวบรวมเหล่าวิญญาณให้มากกว่านี้ เพื่อเพิ่มกำลังต่อสู้ของพวกเขา ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าในบรรดาวิญญาณที่เขารู้จัก วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือลูน่าวิญญาณแห่งดวงจันทร์ แต่ทว่าแหวนที่ใช้ทำสัญญากับลูน่านั้น ดูเหมือนจะอยู่ที่เหมืองมอเรีย ซึ่งเป็นโบราณสถานที่อยู่ในอาณาจักรอวานิสตา แต่การจะไปยังที่นั่นจะต้องนั่งเรือไปจากเมืองเวเนเซียที่อยู่ทางตอนเหนือ นั่นทำให้พวกเขาเลือกที่จะออกเดินทางขึ้นเหนือต่อไป พวกเครสได้ออกเดินทางต่อจนมาถึงเมืองที่ชื่อว่าฮาเมล แต่ถ้าว่าเมื่อทั้งสามไปถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขากลับเป็นซากของเมืองที่ถูกทำลายย่อยยับ ทั้งสามคนได้สำรวจในเมืองเพื่อจะยังมีผู้เหลือรอด ซึ่งพวกเขาก็ได้พบกับสาวน้อยคนหนึ่งที่นั่น สาวน้อยคนนั้นบอกว่าคนที่ทำลายเมืองนี้คือจอมเวทที่มีชื่อว่าเดมิเทล ซึ่งพ่อแม่ของเธอก็ถูกชายคนนั้นฆ่าตายด้วย เครสที่ได้ยินเช่นนั้นบอกกับเธอว่าจะช่วยแก้แค้นให้ สาวน้อยคนนั้นก็เลยให้ข้อมูลว่าเห็นเดมิเทลออกไปทางเหนือ จากนั้นก็กล่าวขอบคุณพวกเครสและแนะนำตัวว่าชื่อเลียสกาเลต เมื่อตกลงเช่นนั้นทั้งสี่คนก็มุ่งหน้าไปทางเหนือเพื่อตามหาและล้างแค้นชายที่มีชื่อว่าเดมิเทล ทั้งสี่คนได้เดินทางขึ้นเหนือจนกระทั่งเข้ามาในเมืองเวเนเซีย ที่นั่นพวกเขาได้พบกับสาวน้อยคนหนึ่ง ซึ่งเครสและมินต่างคุ้นหน้าคุ้นตาเธอ เพราะเธอคนนั้นคือคนที่เจอกันในถ้ำตอนที่พวกเขาไล่ตามชายเกาะดำนั่นเอง แต่ในเมื่อนี่เป็นยุคอดีตเมื่อร้อยปีที่แล้ว พวกเขาจึงคิดว่าเธอไม่น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่พวกเขาเคยพบ และคิดว่าบางทีน่าจะเป็นบรรพบุรุษของคนที่พวกเขาเคยเจอเสียมากกว่า ทั้งสี่คนได้แนะนำตัวกับสาวน้อยคนนั้น ซึ่งเธอก็ได้แนะนำตัวกับว่าชื่อรอนโดลีน อี เอฟเฟนเบิร์ก หรือเรียกสั้นๆว่าโลดี้ มิ้นได้ถามโลดี้ว่ารู้เรื่องของเดมิเทลไหม แต่ดูเหมือนเธอจะไม่รู้อะไรเลย หลังจากที่คุยกันเสร็จ โลดี้ก็เป็นฝ่ายขอตัวและจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งความสงสัยไว้กับเครสและมิ้นว่าเธอคือคนเดียวกับคนที่พวกเขาเคยเจอหรือไม่ พวกเครสได้สอบถามเรื่องของเดมิเทลจากชาวบ้านในเมือง และได้ข้อมูลมาว่าเดมิเทลอาศัยอยู่บนเกาะโดดเดี่ยวที่อยู่ทางตะวันตก พวกเขาจึงได้จ้างเรือลำหนึ่งไปยังที่นั่น และมาอยู่ที่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ที่อยู่กลางสายหมอก ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเข้าไปข้างในและสำรวจที่แห่งนั้นอยู่สักพัก พวกเขาก็ได้พบกับเดมิเทลตามที่หวังไว้ เมื่อเครสประกาศว่าจะฆ่าอีกฝ่ายเพื่อล้างแค้นให้พ่อแม่ของเรีย อีกฝ่ายก็โต้กลับโดยการอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่พวกนั้นตายเพราะอุบัติเหตุต่างหาก นอกจากนี้เลียที่เป็นลูกสาวเองก็ตายไปพร้อมกับพ่อแม่ของเธอด้วย และผู้หญิงที่มากับพวกเขาก็ดูไม่เหมือนกับเรียคนนั้นเลยสักนิด ทำให้พวกเครสเกิดสับสนขึ้นมาว่าควรจะเชื่อใครดีกันแน่ แต่ในตอนนั้นเครสก็ได้สังเกตเห็นเงาสะท้อนของเดมิเทลในกระจก ทำให้พวกเขารู้ว่าอีกฝ่ายคือสมุนของดาออสและไม่ลังเลที่จะหันอาวุธใส่อีกฝ่าย เมื่อโดนรู้ความจริงเดมิเทลจึงไม่มีทางเลือกปลดปล่อยพลังของตัวเองหมายจะสังหารพวกเขาทั้งหมด ในฐานะจอมเวทเดมิเทลนับว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจไม่ใช่เล่น แต่ด้วยความแข็งแกร่งบวกกับการร่วมมือของทั้งสามคน จอมเวทผู้เป็นสมุนของดาออสก็ต้องจบชีวิตลงในที่สุด หลังจากที่สังหารเดมิเทล จูจูเรียก็คุกเข่าทรุดลงไปกับพื้น เธอกล่าวขอบคุณทั้งสามที่ช่วยล้างแค้นให้ ก่อนจะบอกว่าแค่นี้เธอก็ไปหาพ่อแม่ของเธอได้แล้ว ก่อนจะพูดทิ้งท้ายว่าฝากดูแลเพื่อนรักของเธอด้วย เมื่อร่างของเธอล้มลงกับพื้น วิญญาณของเรียก็ออกจากร่างนั้นไปสู่สุคติ หลังจากนั้นไม่นานร่างของหญิงสาวที่ล้มลงก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งหลังจากได้คุยกันก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้ว เธอคืออาเช่ลูกสาวของบาสที่พวกเขากำลังตามหาอยู่นั่นเอง อ่าผมจะขออธิบายเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะมีคนไม่เข้าใจว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ ก็อย่างที่เดวิดเทลบอกว่าที่จริงแล้วเรียตายไปพร้อมกับพ่อแม่ของเธอแล้ว แต่วิญญาณของเรียก็ไม่อาจหลับอย่างสงบได้ จนฝ่าจะได้แก้แค้นศัตรูของเธอ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น เธอจึงได้ยืมร่างของอาเช่ที่เป็นเพื่อนรักของเธอ และพยายามติดต่อสื่อสารกับใครสักคนที่ช่วยเธอล้างแค้นได้ ซึ่งพอพวกเครสสังหารเดวิเทลและล้างแค้นให้เธอได้สำเร็จ เลียก็เลยออกจากร่างของอาเช่และไปสู่สุคติได้นั่นเอง อ่า ทีนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ทั้งสี่คนได้กลับไปยังบ้านของบาสซึ่งเขาดีใจมากที่ได้เจอลูกสาวของตัวเองอีกครั้ง เพื่อให้พ่อลูกได้คุยกันตามลำพัง ทั้งสามคนจึงออกไปรอข้างนอกบ้าน ซึ่งหลังจากที่เวลาผ่านไปได้สักพัก อาเช่ก็ออกมาหาพวกเขา แล้วบอกว่าเพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกเขาช่วยเลียเพื่อนรักของเธอ เธอจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปกับพวกเขาด้วย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงได้สาวน้อยฮาล์ฟเอลฟ์อาเช่มาเป็นพรรคพวก พวกเครสได้ขึ้นเรือลำหนึ่งเพื่อเดินทางไปยังเมืองอาวานิสตา ซึ่งระหว่างที่กำลังนั่งเรือก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับพวกเขา ชายคนนั้นแนะนำตัวว่าชื่อเมอาเป็นนักดาบพเนจร ซึ่งในภายหลังพวกเครสและเมอาก็ได้นั่งทานข้าวเย็นด้วยกัน และดื่มกินกันอย่างสุขสำราญ เวลาผ่านไปเครสกับมิ้นก็ขอตัวกลับไปนอนที่ห้อง ส่วนอาเช่ก็เมาหลับคาโต๊ะ เหลือเพียงเขากับเมอาที่ยังคงมีสติอยู่ที่โต๊ะเพียงลำพังสองคน ซึ่งในตอนนั้นเมอาก็ได้เล่าข้อมูลลับที่ได้ล่วงรู้มาให้เขาฟังว่าอาวานดิสตาในตอนนี้ได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของดาออสแล้ว ซึ่งดูเหมือนจะเกิดจากการที่องค์ชายของอาณาจักรได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสมุนดาออส เมอาขอให้เขาอย่าบอกใครถึงเรื่องนี้ก่อนที่จะขอตัวไปนอน เหลือไว้เพียงเขาที่ต้องแบกอาเช่ที่เมาหลับกลับไปยังห้องเพียงคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น เครสตื่นขึ้นมาแล้วพบกับเมอาที่เข้ามาในห้องของพวกเขา โดยที่ไม่ได้รู้ว่าตอนนี้อีกฝ่ายกำลังถูกสิงสู่โดยสมุนของดาออสและจ้องเล่นงานเขาตอนที่ไม่ทันตั้งตัว แต่โชคยังดีที่เขาลุกขึ้นมาช่วยเครสได้ทันทำให้เมอาวิ่งหนีออกไปข้างนอก ทั้งคู่ตั้งใจจะรีบไล่ตามไป แต่ดูเหมือนเขาจะเกิดอาการเมาค้างจนฟุบลงไปกับพื้น เครสจึงต้องออกไปไล่ตามเพียงคนเดียว และพบเมอาที่ด้านบน ซึ่งอีกฝ่ายได้ชักดาบออกมาและเข้าต่อสู้ทันที เครสไม่มีทางเลือกจำเป็นที่จะต้องชักอาวุธต่อสู้กับอีกฝ่าย ซึ่งเครสก็เป็นฝ่ายได้ชัยชนะ แต่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตของเมอา และได้แต่ปล่อยให้อีกฝ่ายต้องจบชีวิตลงในที่สุด เครสและเขาได้แต่มองร่างที่ตายแล้วของสหายที่เคยร่วมโต๊ะกันเมื่อคืน และใคร่ครวญว่าจากนี้ไปพวกเขาต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ เพราะตอนนี้ดาออสได้ล่วงรู้ถึงตัวตนของพวกเขาแล้ว โอเคก็สำหรับ part นี้ผมก็จะขอเบรกเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้มาต่อกันใน part ต่อไปนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ หากอยากจะพูดคุยหรือติชมใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หากอยากจะพูดคุยหรือติดตามผมทางช่องทางอื่น ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ที่ผมลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย